Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make
สวัสดีค่ะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง ใครบ้างที่ต้องยืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟส3ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส3นั้นเขามีหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3เอาไว้แล้วเรียบร้อย ตั้งแต่ก่อนที่เราจะลงทะเบียนทั้งหมด3ข้อใหญ่ๆค่ะ แต่ว่าเรื่องของการยืนยันตัวตนนั้นอยู่ในข้อแรกนะคะข้อแรกก็คือสาระสำคัญของโครงการคนละครึ่งระยะที่3หรือว่าเฟส3เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าจะอยู่ในหัวข้อ 1.5 นะคะ วิธีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการของประชาชนค่ะ วงเล็บ1จะเป็นเรื่องของบอกวิธีการลงทะเบียนเอาไว้ว่าลงทะเบียนได้ช่องทางเว็บไซต์แล้วก็แอปเป๋าตังนั่นเองนะคะ ส่วนวงเล็บที่2ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการยืนยันตัวตนแล้วล่ะค่ะ เพราะประชาชนนอกจากจะสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com และแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้ว ก่อนการใช้สิทธิ์ครั้งแรก ผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการจะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนที่สาขา หรือที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย ยกเว้นผู้ที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารกรุงไทย หรือผู้ที่มีแอปพลิเคชัน krungthai next ซึ่งผ่านการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยแล้วนะคะ นี่คือเงื่อนไขที่เขาระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครบ้างที่ต้องยืนยันตัวตนนะคะ แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกก็คือ คนที่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐ และเคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนแล้ว กลุ่มนี้ไม่ต้องยืนยันตัวตนค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มที่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐ โดยการสแกนใบหน้าเทียบกับรูปถ่าย และยังไม่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนกับธนาคารกรุงไทย กลุ่มนี้จะต้องทำยืนยันตัวตนนะคะ ต่อมาค่ะ กลุ่มที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน และสแกนใบหน้าผ่านในครั้งแรก และยกเลิกการผูก G-Wallet ไปด้วย กลุ่มนี้ก็จะต้องทำการยืนยันตัวตนนะคะ ต่อมาสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน และสแกนใบหน้าผ่านในครั้งแรก ลบแอปเป๋าตังไปแล้วด้วยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ยกเลิกการผูก G-Wallet กลุ่มนี้ก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มไหน 1 ใน 4 กลุ่มนี้ก็สามารถทำตาม ขั้นตอนที่ฝ้ายบอกเอาไว้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมี หน้าจอให้ทำที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่ต้องยืนยันนะคะ เวลาเข้าไปที่แอปเป๋าตังแล้วก็คลิกที่โครงการคนละครึ่ง เขาก็จะขึ้นข้อตกลงและเงื่อนไขมาแบบนี้ เพื่อให้เรากดยอมรับเท่านั้นเองนะคะ เป็นข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้ G Wallet นั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 14 ข้อใหญ่ๆนะคะ ให้เราอ่านให้ครบถ้วนทั้ง 14 ข้อค่ะ เมื่อเลื่อนลงไปอ่านให้ครบถ้วนทั้ง 14 ข้อแล้วก็อย่าลืม ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนี้ด้วยนะคะ แบบนี้นะ ข้าพเจ้าได้อ่านรับทราบและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและเงื่อนไขข้างต้น แล้วเราก็กดตกลงในแถบสีนี้ไปเลยนะคะ เท่านี้เอง ต่อมาค่ะสำหรับกลุ่มที่จะต้องทำยืนยันตัวตน กลุ่มนี้เขาจะต้องถามว่าไปทำยืนยันตัวตนได้ที่ไหนบ้าง แน่นอนค่ะว่าสามารถทำยืนยันตัวตนด้วยแอปพลิเคชันkrungthai next ค่ะ ช่องทางที่ 2 คือตู้ ATM สีเทารุ่นใหม่ของกรุงไทย หรือว่าตู้ที่มียืนยันตัวตนนั่นเองค่ะ และช่องทางนี้จะต้องไปที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาใกล้บ้านนั่นเองค่ะ หรือว่าจุดบริการยืนยันตัวตนธนาคารกรุงไทยก็ได้ แต่วิธีสุดท้ายฝ้ายไม่แนะนำนะคะ เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ยังคงอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังสถานการณ์โควิด -19 เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ยืนยันโดยkrungthai next หรือไม่ก็ตู้ ATM สีเทารุ่นใหม่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหน้าตาของแอปเป๋าตังกันนะคะ ว่าณปัจจุบันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับแอปเป๋าตังเข้ามาที่แอปแล้วก็ใส่รหัสพิน 6 หลักให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นมาที่หน้าแรกมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ มีอัปเดตโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ลงมาแล้วเรียบร้อย แต่เราจะคลิกไปดูโครงการคนละครึ่งของเราอยู่ใน G Wallet ตรงนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นก็จะเห็นได้ว่าสิทธิ์คนละครึ่ง แล้วก็คลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาว่า กรุณายืนยันตัวตนเพิ่มเติมเพื่อใช้สิทธิ์โครงการ เนื่องจากการยืนยันตัวตนของคุณยังไม่สมบูรณ์ กรุณาทำการยืนยันตัวตน เราก็ต้องกดในพื้นที่สีฟ้าตรงนี้ไปถูกไหมคะ ยืนยันตัวตน แต่ปรากฏว่ายังไม่สามารถทำได้หรือว่ายังเข้าไม่ได้นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่า ตอนนี้ กรุงไทยเขาอยู่ระหว่างการปรับปรุงค่ะ เพราะฉะนั้นเขากำลังปรับปรุงข้อมูลอยู่ เราก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในตอนนี้ ต้องอดใจรอไว้ก่อนนะคะ อีกไม่นานเกินรอ เราก็จะสามารถทำการยืนยันตัวตนได้สำหรับผู้ที่จะต้องทำยืนยันตัวตน ส่วนผู้ที่ไม่ต้องทำยืนยันตัวตนก็สบายไป รอใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เท่านั้นเองนะคะ อย่าลืมค่ะว่าใครที่จะต้องยืนยันตัวตนไม่ต้องร้อนใจไปนะคะ เพราะว่าสามารถยืนยันตัวตนได้ตลอดโครงการค่ะ ไม่ได้มีกำหนดหมดระยะเวลาในการยืนยันตัวตนนะคะ สำหรับผู้ที่จะต้องทำการยืนยันตัวตนไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนในการที่จะยืนยันค่ะ เพราะว่า ไม่มีกำหนดระยะเวลาในการยืนยันเอาไว้ค่ะ สามารถทำยืนยันได้ตลอดโครงการเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวรอให้แอปพลิเคชันเขาปรับปรุงให้เรียบร้อยก่อนให้มันเสถียรก่อน เราค่อยกดเข้าไปทำการยืนยันตัวตนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Come to face the fact that none of what I see is true, so I'm gonna stop looking at you.